ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງแตงอ่อนสาวลาวค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่ที่วัดโพธิ์อีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนั้นน่ะหนูมาบ่ถึงตรงนี้เนาะทุกคน ซึ่งวันนั้นน่ะหนูมาไม่ถึงตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เขาจะเรียกว่าซุ้มประตูมหาเฮงนะ อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าหนูเรียกถูกหรือเปล่า ถ้าหนูเรียกผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งวันเนี้ยหนูจะเข้ามาตรงที่เป็นวัดโพธิ์เนาะ ซึ่งวันนั้นหนูยังเดินแบบไม่รอบ เพราะว่าตอนนั้นที่หนูมาเป็นปีใหม่ คนก็เยอะมากๆ เลยค่ะ ซึ่งถ่ายคลิปก็มันแบบเดินทางแบบ เอ้ย เขาเรียกอะไร เดินลำบากนิดหน่อยเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็คือแบบเป็นวันเสาร์ที่หนูมาก็ถือว่าคนก็เยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวหนูจะไปลอดตรงนี้กัน ซึ่งใครได้ลอดแล้วเขาบอกว่าจะแบบเฮงๆ รวยๆ ปังๆ เนาะ อันนี้หนูก็จะมาในสายมูอีกแล้วค่ะ แล้วซึ่งในตัววัดก็คือแบบ โอ้โห อากาศดีมาก เย็นมากๆ เลยเนาะ อ้าว เดี๋ยวหนูจะพาแบบพี่ๆ ไปดูนะคะ โอเค ไป เราไปกันเลยเนาะ โอเคค่ะ นี่หนูก็จะพาพี่ๆ ไปนะคะ ทุกคนไปเลย โอ้ ซึ่งมาวันนั้นน่ะหนูไม่ได้มาตรงนี้ค่ะ แล้วหนูก็ ว้าว เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มประตูมหาเฮงนะ อันนี้หนูก็ไม่ได้รู้ความหมายขนาดนั้นนะคะ ถ้าพี่ๆ คนไหนรู้ก็บอกหนูได้นะคะ เพราะว่าหนูที่ในแผนที่มาวันนี้ก็คือไม่ได้มีในแผนว่าจะมาวัดโพธิ์ ก็เลยไม่ได้หาข้อมูลค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้เดี๋ยวหนูขอตัวไปไหว้พระก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูขอจะถ่ายต่อนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วซึ่งแบบเรียกอีกชื่อนึงก็คือประตูสวรรค์นะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในค่ะ แล้วซึ่งลวดลายก็คือจะเป็นแบบตกแต่งแบบคนแบบจีนนะคะ นี่เลยค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่หนูก็จะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วซึ่งข้างในเขาก็จะ นี่แหละค่ะ เป็น อันนี้เขาก็จะให้ถอดรองเท้าก่อนที่จะเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งเป็นวัด เอ้ย ซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดวันจันทร์นะคะ นี่เลยค่ะ โห พระใหญ่มากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะไปไหว้นะ แต่ว่าหนูเกิดวันพุธนะ แต่ว่าหนูก็มาไหว้ค่ะ ว้าว พระใหญ่มากๆ เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้หนูก็ไม่ได้พูดเสียงดัง เพราะว่าแบบว่ามีคนกำลังขอพรอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่อยากรบกวนพี่ๆ เขาเนาะ โอ้โห พระใหญ่มากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะไปขอพรกับตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูค่อยถ่ายใหม่นะ โอ้ ขนาดฝรั่งเขาชอบแบบมาวัดไทยเลยนะ เห็นแบบถ่ายรูป ซึ่งแบบว่าฝรั่งเขาก็ไม่ได้แบบว่าอะไรนะ แบบไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเนาะ คนต่างศาสนาเขายังแบบ โอ้ มาชมเลยว่าวัดเมืองไทยนี่ สุดยอดเลยจริงๆ แล้วซึ่งตรงนี้หนูไม่แน่ใจว่ามัน เขาเรียกอะไร สิ่งนี้แบบอยู่ข้างในคืออะไร เดี๋ยวหนูจะพาเข้าไปดูนะคะพี่ๆ โอ้ย ซึ่งแบบสวยมากๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะคะว่าข้างในนี้อ่ะคืออะไร ซึ่งชาวต่างชาติเขาก็แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ ก็ชอบเข้าแบบมาดูเนาะ ความสวยงามของวัดที่ประเทศไทยกัน เยอะนะ มีแต่ชาวต่างชาติ อันนี้เดี๋ยวหนูจะเข้าไปดูนะคะ ว่าข้างในนี่คืออะไร ซึ่งหนูเข้ามาก็แบบว่าชาวต่างชาติเยอะมาก หนูตกใจเลยอะ Oh my god ชาวต่างชาติแบบเขาให้ความสำคัญตรงนี้มากเลยเนาะ แล้วก็อันนี้หนูก็จะเงียบๆ แบบไม่ได้ค่อยพูดเสียงดังนะคะ ก็จะพยายามแบบ ว้าว นี่หนูไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพระอะไรนะคะ ถ้าพี่ๆ คนไหนรู้ก็บอกหนูด้วยนะคะ แต่ว่าหนูเห็นในรีวิวอยู่นะ แต่ว่าหนูไม่รู้ว่าพระนี้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ถ้าพี่ๆ คนไหนรู้ก็บอกหนูได้นะคะ เดี๋ยวหนูก็จะไปขอพรกับท่านด้วยค่ะ เฮ้ย ชาวต่างชาติแบบเขานั่งกันแบบ โอ้โห ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากเลยเนาะ เขาก็คงแปลกหูแปลกตาแหละ นี่หนูก็ขอพรกับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ กราบท่านเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วค่ะ โห ซึ่งชาวต่างชาติแบบให้ความ เอ้ย แบบสนใจกันเยอะมากเลยค่ะ โอ้ย ชาวต่างชาติก็คือเยอะมาก โห อากาศเย็นมากเลยนะ ที่เข้ามาเนี่ยคือร่มรื่นมากเลย ซึ่งตอนที่หนูเข้ามาตอนนั้นน่ะ หนูแบบ หนูมาไม่ถึงในจุดนี้เนี่ย หนูมาไม่ถึงเลยสองจุดนี้ที่หนูมา คือมาไม่ถึงอะ ตอนนั้นที่หนูไปก็คือไปแต่ตรงพระนอนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้หนูก็จะไปตรงพระนอนต่อค่ะ ซึ่งแบบว่าตรงรอบๆ วัดเนี่ยก็คือสวยมากๆ เลยค่ะ เข้ามากี่ครั้งก็คือสวยจริง อันนี้คือครั้งที่สองแล้วที่หนูเข้ามาเนาะ แบบสวยแล้วซึ่งแบบว่าชาวต่างชาตินะ เขาแบบสนใจแบบ เขาเรียกอะไรอะ แบบสนใจแบบวัดไทยกันมากๆ เลยนะ เดี๋ยวนะ พระนอนอยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะคะ หนูจำได้ว่าต้องอยู่ฝั่งนี้แน่ๆ เลยค่ะ ว้าว จุดนี้ก็คือสวยมากๆ เลยค่ะ อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เหมือนแบบว่า เหมือนว่าจะเป็นแบบว่าวัดไทย แต่ว่าผสมผสานแบบวัดแบบจีนด้วยอ่ะ อันนี้หนูไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้รู้ข้อมูลเหมือนกันนะคะ ถ้าพี่ๆ คนไหนรู้ก็สามารถบอกหนูได้นะคะ เพราะว่าหนูเห็นแบบ คล้ายๆแบบจีนด้วยอะไรแบบเนี้ย ว้าว สวยมากเลยอะ โห สวยมากๆเลยเนาะดูแบบมีแต่ส่วนมากจะเป็นแบบชาวต่างชาติมากกว่านะวันเนี้ยเห็นชาวต่างชาติแบบเยอะมาก นี่แหละค่ะแล้วก็จะมีแบบพี่ๆเขาแบบว่าใส่ชุดไทย เข้ามาไหว้พระขอพรกันเนาะ อืม ค่ะชาวต่างชาติเนาะ สุดยอดจริงๆเมืองไทยเขาแบบว่า มีดีหลายๆอย่างมากเลยเนาะโอ้วัดสวยงาม ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเขาแบบได้เยอะขนาดนี้ แล้วก็มีหลายคนว่าแบบโหโอ้ my god ว้าว เยอะมากคนเยอะมาก โอ้โหชาวต่างชาติเขาแบบว่า มาทำอะไรกันตรงนี้คือตรงนี้แบบว่า เป็นจุดที่แบบ คนเข้ามาเยอะมากๆเลยเนาะเป็นจุดที่แบบไฮไลท์แบบว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลจีนแล้วเนาะตรุษจีนแล้วแบบคนก็เข้ามาดูกัน โอ้ คนเยอะมากตรงนี้ก็จะเป็นแบบพระนอนเนาะ ตรงนี้เดี๋ยวหนูก็จะต่อแถวเข้ามาตรงนี้นะคะ โอ้ คนเยอะมากจุดนี้ ว้าวอุ้ย ว้าวมีนี่ด้วย มังกร โอ้โหชาวต่างชาติหนูคิดว่าอุ้ยคนวันนี้คนไม่เยอะละที่จริงมาเยอะตรงนี้นี่เองคนมาแบบอยู่ตรงนี้นี่เองโอ้โห ชาวต่างชาติมาทำอะไรกันที่เนี่ย ว้าวสุดยอดมากเลย เมืองไทยอันนี้ก็จะเป็นจุดที่แบบใส่รองเท้าเนาะ ที่เราใส่แล้วก็ถือเข้าไปตรงเนี้ย โอ้
心扒手，小心扒手。
ชาวต่างชาติแบบว่า
多的地方包包尽量推前面，
มากันเยอะมากโอ้โหเมืองไทย
人挤人的地方
สุดยอดจริงๆเลยค่ะ
稍微用手。
ว้า วดู ตรงนี้ก็จะเห็นแบบมุงเป็นที่เป็นพระนอนเนาะ โอ้ ข้างหน้าก็เหมือนจะแบบก่อสร้างนะคะ โอ้โหอุ้ย sorry <laughs> it's okay ว้าว ตรงนี้ก็แบบ โอ้โหสุดยอดจริงๆเดี๋ยวหนูก็จะเดินเข้าไปข้างในนะคะ นี่ก็เขาก็จะเรียกพระนอนนะซึ่งเป็นพระประจำวันเกิดของวันคนอังคารเนาะแต่ว่าอันนี้เราสามารถแบบ มาขอพรกับท่านได้เนาะ ถ้าใครที่ไม่ได้เกิดวันอังคาร โอเคจ้ะ เดี๋ยวหนูก็จะ โทษค่ะ หนูก็จะ โอ้โห เป็นพระที่แบบว่าใหญ่มากๆ เลยค่ะ โอ้โห ตกแต่งแบบลวดลายสวยงามมากเลย แล้วชาวต่างชาติก็สนใจกันเยอะจริงๆ เลยนะคะ นี่แหละเนาะ ที่แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาประเทศไทยอะ แล้วก็จะมีแบบหลายๆ คน บางทีแบบมีบางคอมเมนต์ที่บอกว่า เฮ้ย อย่าลืมไปโปรโมทประเทศลาวด้วยนะ ประเทศลาวเป็นเมืองขึ้นในการท่องเที่ยวอย่างเงี้ย ได้เลยค่ะ ไว้หนูกลับบ้านก่อนนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนูอยู่ที่ประเทศไทย ถ้าหนูไม่ได้ถ่ายคลิปที่ประเทศไทย หนูก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายตรงไหนเนาะ หนูก็อาจจะไม่มีคอนเทนต์ลง ถ้าจะให้หนูกลับไปถ่ายที่ประเทศลาว หนูก็อาจจะยังกลับไม่ได้ตอนนี้ เพราะด้วยความที่กลับไปก็มีค่าใช้จ่ายเนาะ หนูก็ต้องมีภาระอย่างเงี้ยในการใช้จ่ายด้วยอย่างเงี้ย โอ้โห ลวดลายสวยงามมาก สุดยอดจริงๆ เลยค่ะ นะคะ โอ้โห นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นแบบด้านหลังของพระนอนนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบตู้ที่เราแบบว่าหยอดเหรียญทำบุญได้เนาะ โอ้ ชาวต่างชาติเยอะกันมากๆ เลยค่ะ อันนี้ตอนนี้หนูก็แบบไม่กล้าที่จะแบบว่าพูดเสียงดังสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ากลัวแบบว่าไปรบกวนคนอื่นนะ หนูก็พยายามพูดเบาๆ ถ้าเสียงเบาก็เร่งเสียงให้ดังๆ นะคะพี่ๆ <laughs> เพราะว่าหนูก็เกรงใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบ โอ๊ย ทำไมพูดเสียงดังจังเลย อะไรอย่างเงี้ย โอ้ ชาวต่างชาติคือเยอะกันมากๆ เลยค่ะ อันนี้หนูก็ออกมาจากด้านหน้าแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้แบบว่าคนด้านหน้าก็คือเยอะมากๆ เลยค่ะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปของหนูด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสนับสนุนหนูด้วยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็หนูก็คือต้องรีบไปแล้ว เพราะว่ากลัวไม่ทันขึ้นตึกกรุงเทพมหานครเนาะทุกคน บ๊ายบาย สบายดี บ๊ายบายจ้า